การนับ count count A count blank count if ฟังก์ชัน count เป็นฟังก์ชันที่ใช้นับเซลล์ที่มีตัวเลข หรือตัวเลขที่อยู่ในรายการ argument ต่างๆ โดยจะนับเฉพาะเซลล์ที่มีตัวเลขเท่านั้น จะไม่นับเซลล์ที่ไม่มีตัวเลข หรือข้อความ text รูปแบบฟังก์ชัน count เท่ากับฟังก์ชัน count วงเล็บเปิด value หนึ่ง คือตัวเลขหรือการอ้างอิงไปยังช่วงเซลล์ คั่นด้วยเครื่องหมายคอมมา value สอง คือตัวเลขลำดับถัดไปจนถึงลำดับที่ สองร้อยห้าสิบห้า ตัวอย่าง การหาจำนวนสินค้าที่ขายได้ โดยจะใช้ฟังก์ชัน count ในการนับจำนวนเซลล์สินค้าที่ขายได้ รูปแบบฟังก์ชัน พิมพ์เท่ากับ ตามด้วยฟังก์ชัน count จากนั้น เลือกช่องเซลล์ที่ต้องการจะนับ กด Enter โปรแกรมจะทำการนับจำนวนเซลล์ที่มีตัวเลขเท่านั้น และจะไม่นับเซลล์ที่ไม่มีตัวเลขหรือข้อความ ฟังก์ชัน count A มีลักษณะคล้ายฟังก์ชัน count แต่ฟังก์ชัน count A จะนับจำนวนทุกรายการ จะนับเซลล์ที่เป็นข้อความ ตัวเลข และค่าผิดพลาด ยกเว้นเซลล์ว่างที่จะไม่ถูกนับ รูปแบบฟังก์ชัน count A เท่ากับฟังก์ชัน count A วงเล็บเปิด value หนึ่ง คือตัวเลขหรือการอ้างอิงไปยังช่วงเซลล์ value สอง คือตัวเลขลำดับถัดไปจนถึงลำดับที่ สองร้อยห้าสิบห้า ยกตัวอย่าง การใช้ฟังก์ชัน count A ในการนับ เลือกเซลล์ที่ต้องการจะแสดงผลลัพธ์ จากนั้นพิมพ์ฟังก์ชัน count A แล้วตามด้วยช่วงเซลล์ที่ต้องการจะนับ กด Enter โปรแกรมจะทำการนับช่วงเซลล์ที่เป็นข้อความ ตัวเลข และค่าผิดพลาดต่างๆ โดยจะไม่นับเซลล์ที่ไม่มีข้อมูล ฟังก์ชัน count blank เป็นฟังก์ชันที่ใช้นับจำนวนเซลล์ที่เป็นเซลล์ว่างเท่านั้น รูปแบบฟังก์ชัน เท่ากับฟังก์ชัน blank วงเล็บเปิด range คือการอ้างอิงไปยังช่วงเซลล์ วงเล็บปิด ตัวอย่างการใช้ฟังก์ชัน count blank ในการนับจำนวนเซลล์ที่เป็นช่องว่าง พิมพ์เท่ากับ ตามด้วยฟังก์ชัน count blank แล้วเลือกช่วงเซลล์ที่ต้องการจะนับ เมื่อกดแสดงผลลัพธ์ โปรแกรมจะทำการนับเซลล์ที่เป็นช่องว่างในช่วงเซลล์นั้นๆ ฟังก์ชัน count if เป็นการนับแบบมีเงื่อนไข มีรูปแบบการใช้งานดังนี้ เท่ากับ ฟังก์ชัน count if วงเล็บเปิด range คือขอบเขตของเซลล์ที่ต้องการจะนับ คั่นด้วยเครื่องหมายคอมมา criteria คือเกณฑ์หรือเงื่อนไขข้อกำหนดในการนับ ยกตัวอย่างการใช้ฟังก์ชัน count if การหาจำนวนผู้มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป โดยคลิกที่เซลล์ที่ต้องการจะแสดงผลลัพธ์ แล้วคลิกที่ไอคอนแทรกฟังก์ชัน แล้วเลือกฟังก์ชัน count if ใส่ช่วงเซลล์ที่ต้องการจะนับลงในช่อง range แล้วระบุเงื่อนไขลงในช่อง criteria มากกว่าหรือเท่ากับ สี่สิบ แล้วกดปุ่มตกลง โดยจะสังเกตเห็นว่าเงื่อนไขที่กำหนดเป็นข้อความ เช่น มากกว่าหรือน้อยกว่า จะต้องอยู่ในเครื่องหมายคำพูด ในกรณีนี้ Excel ได้เติมเครื่องหมายคำพูดให้แล้ว ต่อไปเป็นตัวอย่างการนับจำนวนเพศ โดยยกตัวอย่างเพศชาย คลิกที่ตำแหน่งเซลล์ที่ต้องการจะแสดงผลลัพธ์ คลิกที่ไอคอนแทรกฟังก์ชัน จากนั้นเลือกฟังก์ชัน count if ที่หน้าจอจะปรากฏ argument ของฟังก์ชัน ให้กำหนด range คือช่องเซลล์ที่ต้องการจะนับ แล้วกำหนด criteria คือเงื่อนไข โดยจะเลือกเซลล์ที่มีข้อมูลในเซลล์เป็นเพศชาย เพื่อสร้างเป็นเงื่อนไข แล้วกดตกลง โดยโปรแกรมจะทำการนับเซลล์ที่ระบุว่าเป็นเพศชายทั้งหมดในช่วงของเซลล์นั้นๆ